ทะทรงดั่งเทพบดินทร์ปิ่นประเทศ มาปกเกศป้องภัยไทยทั้งผอง ราชพร้อมพักหนักแน่นแผ่นดินทอง ในคุ้มครองร่มฉัตรรัชกาล ขัตติยบารมีบริพัตร เอกษัตริย์เชี่ยวชาญการทหาร ยุทธศาสตร์เปรื่องปราดอากาศยาน อภิบาลพัฒนาทั่วธานี พระภูมิจักรีศรีสวัสดิ์ พรไตรรัตน์จรัสรัศมี เปี่ยมปิติเกษมสุขเปรมปรี พระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจเรพงษ์ทองชุม คลังจังหวัดยะลา พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังจังหวัดยะลา